ใหญ่ที่เป็น beginner เนี่ยเรียนภาษาอังกฤษกับเจ้าของภาษาหรือว่าครูไทยอย่างไหนดีกว่ากัน
อืม
งั้นเริ่มจากอย่างนี้ไหม best scenario เลย ประมาณว่าถ้าคุณหาครูแบบนี้ได้จะดีที่สุด พี่บิ๊กพี่ฟ้าคิดว่าต้องเป็นครูแบบไหนครับ
หนึ่งเลยนะคะ best scenario เลยต้องเป็นครูต่างชาติที่พูดไทยได้
อืม เออ อันนี้สำคัญนะทำไมเราถึงย้ำว่าต้องพูดไทยได้ครับ
ก็ต้องเข้าใจคนไทย
อืม
แล้วเวลาที่มันจะช่วยในเรื่องถ้าเกิดว่าเขาเรียนแล้วฟังไม่รู้เรื่อง อย่างน้อยครูต่างชาติคนนั้นน่ะจะอธิบายเป็นภาษาไทยได้
อืม
หรือไม่งั้นนะก็ต้องหาครูไทยที่มีสำเนียงคล้ายเจ้าของภาษา
จะได้จำเอาข้อจำกัดที่ว่าเรียนกับครูไทยไปก็ไม่ได้สำเนียงที่ดีหรอก
ก็หาคนที่สำเนียงดีๆที่ใกล้เคียง
เพราะฉะนั้น ก็หาคนที่สำเนียงโอเคมาก็ได้เหมือนกันเนาะเพราะเราอยากจะเน้นว่าครูที่สอน
ค่ะ ใช่
beginner ที่เป็นผู้ใหญ่เขาต้องมีความเข้าอกเข้าใจเขาจะแบบให้ทุกอย่างมันเกิดขึ้นทันใจเขาว่าเป็นไปไม่ได้
อืม
คือถ้าเกิดจะเก่งมันเก่งนานแล้วถูกไหม
จริงถ้าเก่งเขาก็ไม่มาเรียนด้วยหรอก
แต่ถ้าสมมติเกิด ถูกถ้าแสดงว่าเขาต้องมีข้อจำกัดบางอย่างเขาต้องมีการต้องไป
ค่ะ
unlock อะไรบางอย่างมันอาจจะไม่ใช่แค่เรื่องของทักษะแต่ว่าเอ้ยอะไรที่มันอยู่ในใจแล้วมันบล็อกการเปิดรับหรือว่าความสามารถในการเรียนรู้นะครับต้องมีความอดทนต้องมีความเข้าใจแล้วยังต้อง
แล้วก็ต้องพาเราไปสู่เป้าหมายได้โดยที่เราจะต้องมีเป้าหมายที่ชัดเจนด้วย
อืมเพราะว่าพอมาเป็นผู้ใหญ่แล้วเรียนแล้วอะอาจจะไม่ใช่คนที่ต้องการเก่งภาษาอังกฤษจากพื้นฐานแบบแตกฉานทั้งหมดตั้งแต่เริ่ม
เพราะว่า ผู้ใหญ่ ใช่ มันจะไม่เหมือน Classroom English ที่เด็กเราก็มีเวลาเรียนเรามาโรงเรียนทุกวันใช่ไหมคะ
ใช่
แต่ว่าถ้า
อืม
วัยเรียนแบบผู้ใหญ่เป็น adult learner เนี่ย เวลาก็จำกัดงบก็จำกัด แล้วก็อยากจะทำงานบางอย่างให้ได้
อืม
ดังนั้นก็ต้องมีเป้าหมายชัดเจน
อืม
แล้วก็ต้องหาครูที่พาเราไปสู่เป้าหมายนั้นน่ะได้ด้วย
ใช่แล้วครูต้องไม่งอแงว่าไม่ได้เธอต้องได้พื้นฐาน500อย่างนี้ก่อนเธอถึงจะไปทำสิ่งนี้ได้เขาต้องเข้าใจเรามากพออะมันเหมือนกับเราเคยได้ยินว่ามันจะมีโรงเรียนดนตรีประเภทหนึ่ง
ใช่ ค่ะ
ซึ่งสอนให้นักเรียนเล่นดนตรีในเพลงที่เขาอยากเล่นเลยโดยที่ไม่ต้องแบบมาเรียนอ่านโน้ตไม่ต้องมาเรียนพื้นฐานอะไรต่างๆซึ่งเรารู้สึกว่าเฮ้ยมันเข้าใจกลุ่มเป้าหมายดีเหมือนกันเนาะ
ค่ะ
ว่าเฮ้ยผมไม่ได้ต้องการแบบเก่งที่สุดนะผมแค่ต้องการ
เล่นเพลงนี้
เล่นกีตาร์เพลงนี้ไปจีบสาวได้จบจะสอนผมได้ไหมเอาแค่นั้นพอมันคล้ายๆกันก็คือว่าผมแค่ต้องการแบบเรียนไปเขียนอีเมลให้ดีขึ้น
<chuckles> ใช่ค่ะ อืม
ผมต้องการเก่งขึ้นเพื่อไป present บ้างในบางเวลาไม่ใช่ไปแบบ give speech ที่ UN อะไรอย่างเงี้ยนึกออกไหมเออมันต้อง
เออ
get ว่านักเรียนเขามีจุดมุ่งหมายอยู่ประมาณนั้นฉะนั้น อันหนึ่งก่อนเลยก็คือคุณต้องเข้าใจว่าคุณกลับไปเรียนตอนเนี้ยที่เป็นผู้ใหญ่และทำงานแล้วเนี่ยเพื่ออะไร เพราะบางคนคืออย่างที่บอกต้องการไปทำงานบางอย่างให้ดีขึ้นในขณะที่บางคนคือแค่อยากรู้สึกว่าฉันอยากพูดภาษาอังกฤษได้อยากพูดภาษาอังกฤษบ่อยๆแล้วก็ไม่อยากให้ภาษาอังกฤษที่เคยมีหายไปแล้วก็แค่อยากจะพูดอ่ะอันเนี้ยมันก็ต่างกันมากๆแล้วนะเออ
อืม จริง ใช่ค่ะ อันนี้ประสบการณ์จากที่เป็นติวเตอร์แบบ one on one มาตลอดเลยค่ะ ก็คือคนที่มาเนี่ยเขาจะ
อืม
อยากเรียนเพื่อเป้าหมายที่แบบชัดเจนมากๆ เช่นพรุ่งนี้มี present
โอ
คืนมาซ้อม
้
present เลยมา go through แต่ละสไลด์ใน PowerPoint
ครับ
หรือว่านักเรียนนะคะเขาก็จะมีเป้าหมายชัดเจนว่าจะต้องสอบแบบนี้
อืม
แล้วเดี๋ยวอีกวันต้องสอบอีกเรื่อง แปลว่า grammar ในแต่ละวันก็จะต้องเปลี่ยนไป
ครับ
กับอีกอย่างก็คือบางคนที่เป็นวัยผู้ใหญ่ที่มาเรียนด้วย เพราะว่าเวลาที่เขาไปสถาบันนะคะเขาอายอายเด็กๆในห้องไม่กล้าถามคำถาม
อืม อ๋อเข้าใจแล้ว
เพราะยิ่งโตอ่ะเราก็จะมันความคาดหวังความกดดันด้วยไง
เออๆๆๆ
เราไม่กล้าถามคำถามถ้ามันอยู่ใน classroom setting ดังนั้นก็เลยเลือกที่จะเรียนแบบเป็นติวเตอร์ส่วนตัว
อ๋อ อันนี้ก็สำคัญนะว่าคุณเลือกอย่างไรเพราะว่ามันเกี่ยวข้องกับลักษณะนิสัยของคุณหรือว่าบริบทหรือสิ่งแวดล้อมในการเรียนที่เหมาะกับนิสัยอย่างคุณเช่นบางคน one on one แล้วได้ผล แต่ในขณะที่บางคน one on one แล้วเหงาเขาเหงาไปแล้วเขารู้สึกว่าโอ้โฮแบบ ไม่มีการกระจายไปที่คนอื่นเลยเว้ยเพราะฉะนั้นทุกสิ่งทุกอย่างอะมันมาที่ฉันหมดเลยเออบางคนเขาบอกว่าถ้าเกิดเรียนในกรุ๊ปเนี่ยมันสนุกกว่าเพราะมันมีการมันคึก
มันคึก มัน hype <chuckles>
เออบอกว่าบางคนไม่คิดแบบอายเลยนะคือยิ่งคนเยอะยิ่งคึกฉันไม่อายแต่ถ้าอยู่2ต่อ2อ่ะดันอาย
อืม
ก็มีเหมือนกันเพราะฉะนั้นคุณก็ต้องวิเคราะห์ว่าคุณเนี่ยน่าจะเรียนรู้ได้ดีที่สุดในบริบทแล้วก็สิ่งแวดล้อมอย่างไรในแง่ของ
อืม
small group one on one หรือ big group ใดๆ
ใช่ค่ะ
และอันเนี้ยทดลองได้นะครับแล้วมันก็จะมีผลต่อเรื่อง
จริงค่ะ
ความได้ผลในการเรียนเหมือนกันเพราะฉะนั้นไม่ใช่ว่าทั้งหมดอยู่ที่ตัวครู only นะอยู่ที่สิ่งแวดล้อมก็ใช่อยู่ที่ dynamic ของการเรียนแบบที่เราเลือกก็ใช่อย่างเงี้ย one on one ไหมหรือว่าเป็นกรุ๊ป
ค่ะ อืม
หรือว่าบางคนบอกว่าเฮ้ยรู้ว่ามี task ที่ต้องทำอ่ะ มาเข้มเอาตอนไฟลนก้นน่ะสำหรับเขาได้ผล
อืม
ถูกป่ะแต่ในขณะที่บางคนเนี่ยแบบเนี้ย
ค่ะ ต้องสะสมต้องใช้เวลา
ต้องสะสม
take time
มาไฟลนก้นนี่คือไม่ work ไม่เข้าหัวเลยเพราะมัวแต่จะประมา
อืม
ก็มีเหมือนกัน
ก็คือต้องดูตัวเองถามตัวเองแหละว่าตัวเราเป็นแบบไหนเหมาะสมแบบไหนเป้าหมายคืออะไรกับอีกอย่างที่เวลาที่นักเรียนมาเรียนกับฟ้าแล้วเขารู้สึกว่าโอเคเนี่ยเพราะว่าเขาจะมีการให้
ใช่ อืม ครับ
feedback ด้วย
อืม
อย่างเช่นมาเรียนแล้วรู้สึกว่าพี่ฟ้าอยากได้การบ้านเพิ่มอยากทำแบบฝึกหัดเพิ่ม
นี่ไง
ต้องป้อน feedback ให้คนสอนด้วยจ้ะ
นี่ไง
ใช่ไหมเราจะได้การเรียนที่มันตรงกับเรามากที่สุด
มันคือพอ adult learner อะผมอยากจะบอกว่ามันเท่ากับ active learner นะ เพราะว่าสมัยที่เรายังเป็นเด็กน้อยอยู่ในห้องเรียน ส่วนใหญ่เราจะเป็นแบบ passive learner คือนั่งให้ครูป้อน มากสุดคือครูสั่งการบ้าน
ก่อน
ฉันถึงทำ <laughs> ครูบอกอ้าวยกมือไม่ยกมือตัดคะแนนจิตวิสัยอ้ายกก็ได้อย่างเงี้ยบางทีเด็กไทยอาจจะเป็นอย่างนั้นมัน passive มาก แต่ว่าการเป็นผู้ใหญ่แล้วเนี่ยมันต้อง active มากขึ้นในเชิงนี้
อืม
เชิงที่ว่า 1 ไม่ต้องรอให้ทุกคนแบบดีไซน์การเรียนรู้ให้เรา เราต้องมีส่วนในการช่วยดีไซน์การเรียนรู้ด้วย โดยเฉพาะอย่างยิ่ง ถ้าเกิดจ้างเป็นครู one on one ยิ่งดีไซน์ง่ายเลยฟ้าว่าไหมครับ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
เราบอกเขาได้เลยว่าเราอยากได้แบบนี้หรือว่าอุ๊ยคราวก่อนที่ครูทำแบบนี้ผมรู้สึกว่ามันได้ผลมากเลยเนี่ยมันมีการ feedback กลับไปเรา active เราไม่ใช่แค่อ่ะยังไงก็ได้ครับครูก็จัดมาแล้วกัน แล้วครูจัดมาไม่ค่อยถูกก็ไม่กล้าบอกหรือว่าอ่ะก็เรียนไปให้มันเสร็จๆอย่างเงี้ยมันก็จะไม่ได้อย่างที่คุณอยากได้ถูกไหม
ใช่ค่ะใช่ค่ะก็
เออ
feedback ไปเลยค่ะแล้วก็เราจะได้มีการ personalize เป็นอะไรที่แบบฉบับของเราเท่านั้นแล้วก็เห็นผลชัดเจน
อืม อืม
ใช่ค่ะ
หรือบางคนอาจจะมีความที่แบบไปทำการบ้านเพิ่มเติมมา เพื่อกลับมาคล้ายๆกับออเดอร์คุณครูอีกทีหนึ่งนะคือไปคิดมาแล้วว่าสมมุติไปเห็นอะไรมาแล้วบอกว่าเนี่ยผมรู้สึกว่าอันเนี้ยถ้าครูเอามาใช้แล้วทำให้ผมแบบพูดได้แบบนี้หรือเข้าใจตรงนี้ได้มันจะดีมากเลยครูว่าอันเนี้ยเอาไปใช้เป็น
Work
material ในการเรียนการสอนของเรามันจะ work ไหมครับ
อืม
Adult learner หรือว่า active learner แบบเนี้ยผมว่าไม่ว่าจะครูไทยหรือครูต่างชาติ เขาก็จะได้
จริงค่ะ
เห็นไหมมันไม่ได้อยู่ที่ครูเป็นใครเท่านั้นแต่อยู่ที่เราทำอะไร
ใช่ค่ะก็คือทั้ง
อืม
Who ก็ดูด้วยก็เหมือนถึงครูที่มีคุณสมบัติแบบที่เราบอกเข้าใจภาษาไทยเข้าใจนักเรียนมีความอดทนใช่ไหมคะแล้วก็พาเราไปสู่เป้าหมายได้แต่ how ว่าอย่างไรเนี่ยเอ๊ะตรงเนี้ยเรามีส่วนร่วมกับครูคนนั้นเลยว่าเราจะเอาตัวเองไปสู่เป้าหมายนั้นยังไงด้วยคือช่วยกันกับครูมีทั้งให้โจทย์ที่ชัดเจนและให้
อืม อืม
feedback เพื่อที่จะปรับกันแต่ละครั้งได้ด้วย
ผมว่าอันหนึ่งที่น่าจะช่วยก็คือความเป็น adult learner ส่วนใหญ่เราจะอยู่ในวัยทำงาน แล้วนี่คือเราหาทำเองเราอยากจะกลับไปเรียนเองเราอยากจะเก่งขึ้นเองเพราะฉะนั้นเราจ่ายตังค์เอง ดังนั้นเสียดายตังค์ของคุณให้เยอะๆเสียดายเวลาของคุณให้เยอะๆเพราะว่าตังค์และเวลาที่คุณใช้เนี่ยเอาไปใช้ทำอย่างอื่น ให้มันสนุกให้มันงอกงามงอกเงยก็ได้อีกเยอะแยะนะแต่ถ้าเกิดคุณตัดสินใจแล้วว่าเอาละฉันจะลงทุนให้เวลาให้เงินกับสิ่งนี้อย่าให้มันแบบเสียเปล่าอ่ะเพราะฉะนั้น เป็นเดือดเป็นร้อนกับการแบบลงทุนของคุณให้มากๆเพราะฉะนั้น ลงอะไรไปต้อง make sure ว่าเราต้องได้กลับมา
ใช่ค่ะ
นี่คือจุดสำคัญอันหนึ่งของความเป็น active learner เลยซึ่งเราก็คิดว่ามันสำคัญกับการต้องย้อนกลับไปด้วยว่าเลือกครูถูกหรือเปล่าคุณอาจจะเลือกครูไม่ถูกตั้งแต่ต้นก็ไม่เป็นไรเลือกใหม่
อืม จริง
เท่านั้นเองครับเปรียบเทียบกับแบบเวลาเราไปแบบฟิตเนสน่ะแล้วเราจะเลือก
<chuckles>
PT อ่ะ personal trainer
เลือกเทรนเนอร์
เทรนเนอร์บางคนเขาบอกว่าสมมติเก่งเรื่องการปั้นกล้ามบางคนเก่งเรื่องการแบบลดไขมันบางคนเขาก็ถนัดเรื่องมวยบางคนถนัดสอนคลาสเราทดลองได้แต่ถ้าสมมติเกิดเรารู้สึกว่า work ไม่ work เราต้องเป็นคนแบบจัดการเองอะว่าโอเคฉันจะไปต่อกับคนนี้หรือเปล่ามันได้ผลไหมนะปรับเปลี่ยนไหมหรือว่าเฮ้ยเขาอาจจะไม่ใช่ครูที่เหมาะกับทางของเราแต่เราชอบนิสัยเขามากต้องพูดคุย
ต้องตอบอะ <chuckles> ใช่
ต้องพูดคุยบอกให้เขารู้ว่าเราอยากได้อะไร
อืม
นี่คือความสำคัญของการเป็น adult learner เลยนะเออเรามีปากมีเสียงครับ
ใช่ ค่ะ <chuckles>
ใช่
เราก็เป็น teacher ให้ตัวเองด้วยแบบหนึ่งเนาะมีส่วนร่วมค่ะ
จริงจริงจริง ครับผม
ก็เดี๋ยวสรุปให้ฟังสั้นๆแล้วกันว่าความแตกต่างระหว่างครูไทยกับครูฝรั่งที่จากที่พวกเราไปคิดกันมาเนี่ยเป็นยังไง
อืม ครับ
แน่นอนเลยค่ะครูไทยคือพูดภาษาไทยได้
อืม
เข้าใจเด็กไทยเข้าใจวัฒนธรรมคนไทย
อืม
และครูคนนั้นก็ต้องเคยผ่านการเป็นเด็กอะแล้วก็เรียนภาษาอังกฤษมาเขาน่าจะเข้าใจ
อา
feel เรา
หวังว่าเขาจะยังไม่ลืมความรู้สึกของวันนั้น
มาก
<laughs> ว่าตอนที่ยังไม่ค่อยเก่งอะมันยากหรือมันแบบน่าท้อแค่ไหนเออถ้าเกิดเขายังจดจำวันนั้นได้นะเขาก็จะเป็นเพื่อนที่ดีที่สุดของเราเลย
อืม ใช่ค่ะเหมือนไปด้วยกันค่ะส่วนครูที่เป็นครูต่างชาติค่ะแน่นอนเรื่องของการเข้าใจภาษาฝั่งภาษาอังกฤษเนี่ยลึกซึ้งแน่นอนสำเนียงดีเราฟังแล้วเราแบบพูดตามได้และที่สำคัญไม่ต้องมีความรู้สึกเขินอายที่จะพูดภาษาอังกฤษด้วยเพราะแบบในใจเขาคงไม่มาล้อเราหรือว่าแบบ
อืม อืม จริง <laughs> เออ
ไม่ได้ว่าเราแน่ๆอะดังนั้นก็สำคัญเนาะก็คือ
เออครับ
who เรียนกับใครก็เลือกให้เหมาะสม how เรียนอย่างไร แล้ว where เราจะไปหาครูที่ไหนจะเป็นสถาบันสอนภาษาหรือว่าเป็นติวเตอร์ส่วนตัวหรือเพื่อนที่มีการตกลงกันอันนี้ก็ต้องลองตอบคำถามตัวเองว่าแบบไหนเหมาะกับเราที่สุด
อืม อืม ครับอยากจะย้ำในเรื่องเกี่ยวกับการเป็น adult learner ซึ่งเท่ากับ active learner ผมว่าถ้าเรามี mindset อันนี้ไว้เนี่ยเราจะสามารถได้ในสิ่งที่เราต้องการได้นะไม่ว่าเราจะเรียนกับครูแบบไหนหรือว่าเริ่มจากครูแบบไหนแล้วก็มีพื้นฐานที่ beginner แค่ไหนก็ตามทีผมว่าเราก้าวหน้าได้ถ้าเรามีความ active ในการเรียนรู้ของเราครับ
ใช่ค่ะและที่สำคัญอีกอย่างก็คือคนที่เป็น adult learner ต้องมีเป้าหมายชัดเจนเพราะว่าอย่าลืมนะเรามีทรัพยากรเงินก็จำกัดเวลาก็จำกัดต้องไปทำงานหาเงิน
อื มๆๆๆ ถูก ถูก อืม
ดังนั้นการที่มีเป้าหมายชัดเจนบอกโจทย์ครูไปชัดเจนเนี่ยเราถึงจะสามารถไปสู่ goal นั้นได้รวมถึงนอกจากแจกโจทย์แล้วต้องให้ feedback ครูด้วยเพื่อมีการแบบปรับปรุงแล้วก็แบบปรับวิธีการเรียนตลอดเวลาถึงจะได้ผล
อืม อยากจะฟัง feedback จากคนที่เป็น beginner ที่นั่งดูคำนี้ดีอยู่ในเวลานี้นะครับว่าคุณผ่านช่วง beginner นั้นมาได้อย่างไร ครูที่คิดว่าช่วยคุณมากๆกับครูที่ ไม่ค่อยช่วยคุณเท่าไหร่มีลักษณะเป็นอย่างไรเอามาแชร์เผื่อเพื่อนจะได้ใช้เป็นแบบตัวตั้งต้นในการไปหาคนที่ใช่ครูที่ใช่แล้วก็วิธีที่ใช่ในการเรียนรู้กันครับ